แต่งชุดเสร็จแล้ว
ไป
ใช้แม่เจ้า
เอามา นี่ได้เม็ด
นี่แม่อยู่นี่ นี่
ใช้เม็ดเจ้าแต่ว่าถ้าเม็ด
แม่ข่อยก็อยู่ในน่ะดังข่อยนี่ดิ
นะ
เออ
มา
ไป วันนี้เราเป็นแขกผู้มีเกิบ เป็นแขกที่ผู้ไม่มีเกิบ โอ้ย นี่อย่างวัดสุดมาทันทีแรกๆก็คือจังไข่แน่บัดเดี๋ยวนี้คือจัง เขินๆไปคือจะได แม่พิมพ์อยู่นี่นะลูกนะ แม่จะไปห่อโอ้แม่จะไปงานวันเกิด เดี๋ยวแม่มา ลูกชายเธอเป็นแขกผู้มีเกิบ
เอ้า
แต่จังว่าบางนึงก็คือจังพอแนมเบิ่งพอดีอยู่ อันนี้คือเขินไว้แท้2 โมงเช้า9 นาฬิกา โอ้ องครักษ์บ้านเขาคือหลายแท้ โอ้ย คุณชายแอวยาว
สุดมากเลยนะ
ขึ้นมาไหลมาหนาตัวไปดึงดาบ
มานะเอา ขาดเองเดียว เอา
เอามาดากมาดากไว้
เอา เอาเลยเอา เอาเอา เอาเลยเอา เอาไปจะสี่ละ มันไรปัญหาเนาะ
เลิฟเลิฟ ชุดสวยมากนะคะ แต่ว่าหุ่นนี้ไม่พอดีชุดเลย มันสูงขึ้นหรือจังไหนพ่อใหญ่จี
ทางมันสูงขึ้นเนาะ
แม่นบอกสร้างมันสูงขึ้นดิ ท่วมหัวพ่อเหรอ ท่วมหัวพ่อแล้ว เราจะไปทันเขาไหมหรือว่าเขาหมดแล้วอ่ะ วันนี้เราจะไปงานวันเกิดน้องทองเพชรนะคะ นู่นใครมานู่นทางนู่น โอ้ เร็วๆตะวันเขากินหมดแล้ว เขากินเมื่อละวะนี่ <coughs> มันมีหมองเขา โอ้ ง่าสันง่าเง่าง่าหน่อยง่าใหญ่มีหมด ไปเขาทางไหนล่ะพ่อใหญ่เกกจะมาเร็วโพด ไปหาทางเขาไป หาทางเขา โอ้ช้างที่ ไม่ค่อยคุ้นหน้า มีแต่สั่งมาเลยพ่อใหญ่เกกตื่นสร้าง เมื่อละเจ้ เมื่อละบ่ ว่าเป็นหยังคนน้องหูจักอยู่ ข้าจะขวมมูนอยู่ ขวมน้ำมูนอยู่ก็เลยโดน น้ำท่วมเด้ก็เลยพายเหือมา แม่นบ้านไก่แห้ง โอ้ยพ่อใหญ่เจจะเบิ่งชุดลูกเจ้า ถอดออกไป เอากินเลยกินเลย นะโมตัสสะ อันนี้ลำใหญ่นะครับพายลำใหญ่ พ่อใหญ่เจกถอดออกซะชุดลูกเจ้า
เอ๊ะเขาใส่ได้ก็ใส่ไปหยัง
บ้า
เขาใส่ได้ก็ใส่ไปหยังเขาบ่ดึงแม่ ข่อยยังใส่บ่ได้เลย พี่สมพี่เสมพี่เสม้
โอ ย
พี่เสมพี่เสมลูกข่อย โลกของช้างจริง ๆ ค่ะ
ขอดาวเอ้ยเขาให้มากินนะคะไม่ได้มานอน เลิฟบอกว่าอีหยังวะ เยอะมากนะคะแขกผู้มีเกิบของน้องทองเพชรเยอะมาก พอทองคำกับมากค่ะ
แม่ลูกสาวข่อยอยู่นี่เนาะ
โอ้ยชุดแม่สิเปื้อน ว้าว ถอดมาชุด ไก่ถอดมา ชุดไก่ถอดมาจะไปพิงน้อง
เฮ้ย เฮ้ยมาบอกเราเพื่อนเราวะ ทุโล
บ่ไปเบียดกันมวนอุ้ยปุ้ย
ขอบคุณหนูมีนะ
โอ้ย นี่ยังคือระวุธระเบียดจังสี่ คือเป็นระวุธระเบียดจังสี่เนาะ พอถอดอยู่จังไดเบียดจนว่าหลุดหมด
คนละอย่าง
เขาว่าจะได้ก่อนนะคลิปเจ้าก่อน คุยแล้วว่า
เจ๋งเจ้ายังอยู่ที่นี่ โอ้ย จะไปหาก้อยอยู่แล้ว
ป้านั่นก็ป้านั่นจะให้เอ้ยป้านั่นป้าขี่
ที่หลักเป็นห่วงเจ้าได้ถอยมาเบิ่งในเด้อ
ไปหามึงรถไปซื้อเจาะซื้อรถจะได้ ได้ไพ่ไฟมาฟังไปซื้อรถจะได้ก็มิดปลาขี่ลูกโค เอ้ย หูหมด หูหมดเลยนี่หูหมด
แม่กับพี่ขวัญกินข้าวทองแห้งมึงนอนเปี้ยเลย
โอ้
ยากับบ่กิน
แขกเราเยอะมากนะคะ แขกเราเยอะมาก เยอะนะคะ เยอะมากนะคะ โอ้ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย แขกผู้มีเกียรติ
เริ่มเปลี่ยนไปจะไปลูก พันยังมันพันเนี่ย เบิ่งอันนี้ลุกมา
โอ้ชุดมาสิรถชุดรถ
เมื่อไหร่บ้าน
กำลังฝันเห็นปลาขี่
กำลังพอเราเบิ่งคนหา
เบอร์อยู่
กำลังเบอร์อยู่
ออกให้คนหา
โอ้ย
ไป ได้ขอโทษมาอยู่
ต้องอยากไปอีกว่ะ
ค่ะไม่กินแล้ว
เจ้า
ค่ะ
เจ้าอยากไปอีก
อยากไปอีก
ปิดไฟมันเอา
ไปบ้างเดี๋ยวแดงไปบ้าง
บ่เฮ้ย
ก็บอกแล้ว
เฮ้ย
เอาแดงไปบ้างเอาแดงไปบ้าง
ไปแล้ว
วันจันทร์ไอ้แดงไปหาเขาอยู่สุรินทร์เด้อเขาจะเอาขั้นขาวไปกินไหม
ไปอยากไปหาอันพี่น้องสักเจ๊กอีกแล้ว
โอ้บ่ได้ครับ รอตัวข่อยไปอีกแล้วมูเจ้า งานไหนก็มีแต่รอตัว
ถึงเขาหลอกแต่เป็นไปให้หลอก
นะคะเรามา
แก
เจ้าของงานวันเกิด
แกก็ว่านี่ละป้าขี่
เจ้าของงานวันเกิดใส่ที่ใส่ล่ะ
ฮะ
ใส่เจ้าของงานวันเกิด
นั่นเอง
ใส่ ขาที่ชมพู่นี่นะ
บอคุณน่ะ
โอ้ อันเจ้าของงานวันเกิดอัน ผู้ใดดอกค่ะอัน จำหน้าบ่ได้ <laughs> หลายโพด พ่อใหญ่ทองคำ
ใช่ค่ะแม่แก้วมุ้งติมี่มากเลย นอนอย่างเดียวเลย
เลิฟถูอย่างเดียวเลยครับ แต่งตัวมาอย่างรอนะครับสุดท้ายได้ชุดวันเกิดโดนของแท้เลย
ขาหลังพญาเลิศเด้อ น้องทองเพชรค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดน้องทองเพชรนะคะ ขอให้น้องทองเพชรสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆโตไวๆ นะคะ เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้มาร่วมงานนะคะมาร่วมงาน กินงานเลี้ยงวันเกิดน้องทองเพชรนะคะ ก็สำหรับที่วิดีโอนี้ก็ เข้ามาแล้วก็แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับที่วิดีโอนี้สวัสดีครับ